นี่ทุกคน
ว่า ใช้งานยัง้ไงเล่นๆยังไงครับน้องๆ
เย crocodile crocodile alligator alligator
แรกนะครับเราต้อง ทางนะครับผมนะให้โตนะให้เสียบเข้าช่องที่ตัวรถนะครับ
โอ้
นี่นะครับ
dinosaur T-Rex dinosaur T-Rex
เพราะว่าที่บอกว่าเสียบลมมันจะเป็น เกิดลมจะเข้าทางนี้ครับ ลมเข้าทางนี้รถมันก็ไม่โผล่
T-Rex
เครื่องนี้นะครับ
T-Rex
ขึ้น
dinosaur กินพืช
มันขยายตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้รถขับเคลื่อน
dinosaur เอ๊ T-Rex นี่ไป
เตือนนะครับว่าเรา เรียกว่าเสียบ ไม่เสียบเข้าตัวรถนะครับให้เรา เตรียมตัว วิธีเสียบที่เราเสียบ
เฮ้
นี่
ของหนู
นี่เสียบเข้าไปแล้ว
เฮ้ ว้าวมันจะสู้กันแล้วน้องๆระหว่างทีเร็กกับไดโน กับ
เป็นยังไงเป็นยังไงมหัศจรรย์มากครับเปิดมาแล้วรถโผล่
crocodile ว้าวโห
รถกำลังจะไม่โผล่นะครับ
ดูดิ
ดูนะครับ
น้องๆมันมีแต่ตัวอันนี้สีส้ม
ว่ามันจะ ไป
orange white red
ดู
brown brown โอ้โหไดโนเสาร์เยอะแยะไปหมดเลยน้องๆ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวที่
โย สุดยอดเลยน้องๆน้องๆดูดิมันจะคานไปจัดการกับทีเร็กตัวนี้แล้วมันจัดการตัวนั้นไม่ได้น้องๆดู
ลุกขึ้น รถ
โอ้โหมันจะกัดหูแล้วน้องๆดูใกล้ๆโอ้ยังเพื่อนโอ้โหมันติดมันไปไม่ได้น้องๆดูดิ
เดี๋ยว
ว้าว ยอดเลยไหน ตัวนี้ก็ จัดการมันเลยมันมาลุมเราใช่ไหม นี่เราต้องจัดการมันมันมาถิ่นเราไดโน จระเข้ตัวนี้ไม่ได้เลยจัดการมันเลย นี่น้องๆดูไอ้ไว้ตัวนี้มันใจสู้มากเลยดูดิ โอเคน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย